ปัญหาโรคไตเป็นปัญหาที่คู่กับสังคมสุขภาพของคนไทยมานานนะคะ ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เกิดการเจ็บป่วยเรื้อรังในคนไทยค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นมีคนป่วยค่อนข้างเยอะในเมืองไทยนะคะ มีอยู่ประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมดนะคะ ก็คิดไปคร่าวๆว่าประมาณ แปด ล้านคนนะคะ ที่ป่วยเป็นโรคไตระยะต่างๆ ซึ่งก็ถือว่าเป็นปัญหาค่อนข้างสำคัญนะคะ โดย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนป่วยทั้งหมดนะคะ ก็คือมาจากโรคความเบาหวานกับความดันนะคะ ซึ่งตรงนี้ล่ะค่ะเป็นปัจจัยที่เราจะต้องคำนึงถึง การคัดกรองโรคไตเนี้ยค่ะ บางคนอาจจะเข้าใจว่า เอ๊ะ เราจะต้องคัดกรองไหม เราไม่เห็นเป็นอะไรเลย สบายดี ไม่มีอาการอะไร บางคนก็ถึงเข้าใจว่าโรคไตต้องปวดหลังนี่ โรคไตต้องบวมนี่ ค่อยไปตรวจก็ได้อันนี้คือเป็นความเชื่อที่ผิดนะคะ โรคไตอะค่ะ โดยมากมักไม่แสดงอาการนะคะ เช่นเดียวกันคนไข้ปวดหลัง ก็ไม่จำเป็นต้องเป็นโรคไตเสมอไป และคนไข้ที่เป็นโรคไตอยู่แล้ว ก็ไม่จำเป็นต้องปวดหลังนะคะ รวมถึงภาวะบวมด้วยค่ะ เพราะว่าภาวะบวมก็มีจากหลายสาเหตุ ไม่เฉพาะโรคไตอย่างเดียว ฉะนั้นคนไข้ส่วนมากที่เริ่มเป็นไต เรื้อรังอะค่ะ ก็ไม่จำเป็นต้องมีอาการ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องคำนึงถึงก็คือเราจะต้องมีการตรวจสุขภาพคัดกรองทุกปีนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้เป็นโรคไตในอนาคต การตรวจสุขภาพ มีความจำเป็นแค่ไหน ก็คือควรจะต้องมีการตรวจคัดกรองทุกปีนะคะ เพื่อให้เราทราบถึงว่าเรามีปัญหาโรคไตซ่อนอยู่หรือเปล่า รวมถึงหากเราทราบแล้วเนี่ย เราก็จะได้ทำการป้องกัน แล้วก็รักษาไม่ให้มันเป็นเยอะขึ้น หรือว่าป้องกันไม่ให้เป็นโรคไตต่อไปในอนาคตนะคะโดยการตรวจคัดกรองก็คือเรามีการจะมีการตรวจเลือด สิ่งที่ตรวจกันก็คือจะมีการตรวจเรื่องของค่า บี ยู เอ็น และครีตินีนจากเลือดนะคะ รวมถึงปัสสาวะก็จะมีการตรวจเรื่องของเอ่อตรวจปัสสาวะเพื่อดูว่ามีปริมาณปัสสาวะเราเนี่ยมีปริมาณเท่าไหร่ มีเม็ดเลือดเอ่อปนไหม รวมถึงมีโปรตีนไข่ขาวที่ร่วมมาในปัสสาวะหรือเปล่า ก็คือจะเป็นการตรวจปัสสาวะและไมโครอัลบูมินยูเรียนะคะ ซึ่งพวกนี้ค่ะจะเป็นการตรวจเพื่อคัดกรองค่ะทีนี้การตรวจคัดกรองนอกเหนือจากนี้ก็คือสิ่งที่ต้องต้องต้องตรวจเพิ่มเติมก็คือความดัน แล้วก็ตรวจเรื่องของน้ำตาลในเลือดด้วย เนื่องจากปัจจัยความดันโลหิตสูง แล้วก็น้ำตาลในเลือดที่สูงที่เบาที่เป็นเบาหวานเนี่ยค่ะ เป็นปัจจัยสำคัญที่นำไปสู่โรคไตเรื้อรังนะคะ เพราะงั้นแนะนำว่าควรจะต้องมีการตรวจควบคู่กันไปอะค่ะ ก็แนะนำเป็นสองแบบนะคะ คือแบบแรกก็คือคนทั่วไปที่ยังสุขภาพแข็งแรงอยู่นะคะ อย่างแรกก็คือเรื่องการทานอาหารค่ะ การทานอาหารเนี่ยก็คือเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เกิดไตภาวะไตเสื่อมนะคะ อันดับแรกเลยเนี่ยการต้องเป็นการที่ลดอาหารเค็มค่ะ เค็มแค่ไหนถึงจะคิดว่าโอเคนะคะ ก็คือแนะนำนะคะมาให้ปริมาณเกลือคือสองกรัมต่อวัน สองกรัมต่อวันก็คือเท่าไหร่ ก็คือไม่ควรเกินหนึ่งช้อนชาต่อวันนะคะ แล้วก็งดลดการบริโภคอาหารดังต่อไปนี้ค่ะ เช่นอาหารกึ่งสำเร็จรูป พวกของขบเคี้ยว อาหารหมักดอง รวมถึงพวกอาหารพวก แปรรูปต่างๆ เช่นเบคอน ไส้กรอกพวกนี้ค่ะ เพราะว่าพวกนี้มักจะมาด้วย เกลือตามมาค่ะ อันที่สองก็คือออกกำลังกาย แล้วก็ลดลดบุหรี่นะคะ แล้วก็รวมถึง ยาบางชนิดนะคะ เช่น พวกวิตามิน พวกอาหารเสริม รวมถึงยาแก้ปวดต่างๆนะคะ ไม่ควรใช้ติดต่อกันระยะเวลานานนะคะ แล้วก็หากไม่แน่ใจให้ปรึกษาแพทย์ว่ายาต่างๆพวกนี้เราสามารถทานได้หรือไม่ หรือว่าทานต่อเนื่องได้แค่ไหน เพราะว่าการใช้ยาเดี๋ยวนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งทำให้มีภาวะเรื่องของไตเรื้อรังได้เหมือนกันค่ะผู้ทานอาหารนอกบ้านนะคะ ก็ต้องระวังเรื่องของอาหารบางอย่างที่เค็มเกินไปนะคะ ถ้าเกิดหลีกเลี่ยงได้ก็คือว่าพยายามทำอาหารกินเองน่าจะปลอดภัยสุดค่ะ แล้วก็รวมถึงการถ้าทำอาหารกินเองก็คือลดการใช้ผงชูรส แล้วก็อีกอันนึงที่ขาดไม่ได้เลยคือปริมาณทานน้ำให้เพียงพอต่อวันนะคะ ก็อย่างน้อย ต่อวันก็คือประมาณหกแก้วต่อวันนะคะ เพราะว่าการทานน้ำน้อยก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ ไตเสื่อมได้เร็วเหมือนกันค่ะ ส่วนของคนที่เริ่มมีโรคประจำตัวแล้วนะคะ ก็การป้องกันก็คือเป็นการป้องกันที่ไม่ให้ภาวะไตเสื่อมเป็นระยะที่มากไปกว่าเดิม รวมถึงไม่ให้มีภาวะเรื่องของภาวะแทรกซ้อนจากเรื่องโรคไตต่างๆ รวมถึงเป็นการชะลอไม่ให้เราฟอกไตเร็วนะคะ ก็อย่างแรกที่แนะนำก็คือว่า ให้คุมความดันกับเบาหวานให้อยู่ระดับที่ปกติที่สุดนะคะ อันที่สองการรับประทานยาแก้ปวด ซึ่งมีคนไข้หลายคนที่รับประทานยาแก้ปวดเรื้อรังเป็นเวลานานๆ ก็คือทำให้ไตเสื่อมเร็ว รวมถึงเรื่องของการทานพวกสมุนไพร อันนี้ก็ต้องระวังเหมือนกันค่ะ แล้วก็ในส่วนของคนที่มีภาวะความดันแล้ว รวมถึงมีภาวะโรคไตที่เริ่มเสื่อมแล้วนะคะ แนะนำนะคะ ปริมาณเกลือต่อวัน โซเดียมต่อวัน ไม่ควรเกินหนึ่งกรัม ก็คือเทียบเท่ากับเกลือทั้งวันนะคะ ครึ่งช้อนชานะคะ เพราะฉะนั้นก็คือต้องจำกัดเกลือ นอกจากที่ว่าจะช่วยลดการเกิดโรคไตเรื้อรังแล้วนะคะ ก็จะช่วยลดในส่วนของการเกิดความดันโลหิตสูงด้วย เมื่อไหร่ก็ตามที่ลดโรคไตได้ ลดความดันโลหิตสูงได้นะคะ ภาวะโรคไตเรื้อรังในระยะยาวก็จะเกิดน้อยลง แล้วก็การโปรเกรสไปสู่การฟอกไตนะคะ ก็จะน้อยลงหากท่านนะคะ หรือว่าคนรอบข้างนะคะ มีความกังวล ไม่แน่ใจว่าตัวเองมีภาวะโรคไตซ่อนอยู่หรือไม่ รวมถึงไม่ไม่แน่ใจว่าโภชนาการที่ตัวเองได้รับเนี่ยมีภาวะเกลือเกินแค่ไหน รวมถึงไม่แน่ใจว่าโภชนาการที่ตัวเองได้รับนี่มันถูกต้องหรือไม่ รวมถึงยาบางอย่างที่ท่านทานอยู่เป็นประจำ กลัวว่า มีผลกับทางเกี่ยวกับโรคไตหรือเปล่า รวมถึงยาควรจะต้องทานนานแค่ไหนอะไรอย่างไงนะคะ ก็คือท่านสามารถมาปรึกษาตรวจเข้ารับการปรึกษาได้ที่โรงพยาบาลกรุงเทพสิริโรจน์ทุกวันนะคะ